สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพของลุงจงนะครับ มาอีกแล้วครับวันนี้ลุงจงมา สวนนะครับ มาสวนพาท่านผู้ชมมาดูสมุนไพรนะครับนี่ครับ มะแว้งนกนะครับ บางท่านอาจจะไม่รู้จักนะครับเพราะว่ามันเป็นวัชพืชนะครับวัชพืชที่อยู่ ตามพื้นดินทั่วไปนะครับเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ อันนี้สามารถที่รักษามะเร็งเต้านมและมะเร็งมดลูกได้ด้วยนะครับแม้กระทั่ง ลดน้ำตาลในเลือด ได้นะครับอันนี้คือมะแว้งนกนะครับ ชื่อท้องถิ่นก็มีหลายชื่อเหมือนกันนะครับอย่างเชียงใหม่ นะครับ เชียงใหม่เขาก็เรียกว่าหญ้าต้อมต๊อกนะครับคนเชียงใหม่น่าจะรู้จักนะครับคนรุ่นเก่าๆนะครับรุ่นใหม่คงจะไม่รู้ <laughs> นะครับ โคราชนะครับ โคราชก็เรียกว่า ทุ่มขันนะครับ ส่วนประจวบคีรีขันธ์ก็เรียกว่าข่าอมนะครับ ประเทศจีนก็ใช้เยอะนะครับประเทศจีน จีนกลางก็เรียกว่า หลงขุยนะครับหลงขุยหรือคุย นะครับก็อ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วยนะครับ <laughs> เป็นวัชพืชนะครับล้มลุก วัชพืชล้มลุกนะครับขนาดเล็กนะครับ ต้นสูงประมาณ 30-90 เซนติเมตรนะครับลำต้นก็ กลมมน เป็นเหลี่ยมสันนะครับหรือว่าเป็นร่องนะครับนี่ครับสีเขียวอ่อนๆสดๆก็มีอ่อนก็มีแล้วแต่พื้นดินนะครับ ส่วนใบก็เป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับนี่ที่เห็นอยู่นะครับ เป็นใบเดียวนะครับเป็นรูปไข่ ขอบขนานนะครับ ปลายใบเรียวแหลม ขอบใบก็เป็นคลื่นเล็กน้อยนะครับ เป็นรูปไข่นะครับขอบใบเป็นคลื่นเล็กน้อยดูนะครับท่านผู้ชมครับสังเกตให้ดีนะครับที่จะเอามาทำเป็นยาได้ ส่วนดอกก็เป็นช่อแบบ ซี่ร่มนะครับซี่ร่มอ๋อร่มที่เรา กาง กันฝนเนี่ยครับ ออกบริเวณ เหนือซอกใบนะครับ มีลักษณะเป็นรูประฆัง กลีบดอกก็เป็นสีขาวนะครับ ใจกลางดอกมีเกสรตัวผู้อยู่นะครับสีเหลืองๆนะครับ มีเกสรอยู่5อันนะครับ ส่วนผลก็เป็นผลทรงกลมนะครับ ผลอ่อนก็มีสีเขียวนะ เมื่อแก่แล้วก็จะเป็นสีม่วงหรือสีดำนะครับ นี่คือ ลักษณะของต้นมะแว้งนกนะครับท่านผู้ชมครับ แต่คุณสมบัติมีเยอะมากนะครับ เด่นๆเลยก็รักษาโรคมะเร็งเต้านมกับ มะเร็งมดลูกนะครับ เบาหวานนะครับ ก็ถ้าใช้เป็น ยาเกี่ยวกับ มะเร็งก็ ให้นำต้นนะครับ ทั้งต้นเลยครับทั้งต้นนะครับรากต้นใบ ดอกนะครับ มาต้มกินน้ำนะครับ เช้าเย็นนะครับ และรักษาเบาหวานก็เหมือนกันนะครับ ก็เบาหวานก็ใช้ ผลสุกแห้งนะครับ มาบดให้ละเอียดนะครับได้ประมาณสัก 1-2 ช้อนชาแล้วก็ชงกับน้ำร้อน1แก้ว ดื่มเช้าเย็นนะครับจะลดปริมาณน้ำตาลในเลือดได้นะครับนอกจากนั้นก็ มีชาวเขานะครับ ได้นำเอารากและผลของเขามาต้ม ดื่มน้ำเพื่อบำรุงกำลังแก้อาการอ่อนเพลียนะครับ สุดยอดไหมครับ มะแว้งนกนะครับสุดยอด สมุนไพร พื้นบ้านเรานะครับ ช่วยให้เจริญอาหารนะครับ เอารากมาต้มดื่มช่วยแก้ไอนะครับนี่คือ ชาวเขาไม่รู้เผ่าไหนนะครับระบุไว้นะครับ มะแว้งนกนะครับออกฤทธิ์ต่อตับและไตนะครับ เป็นยาดับพิษร้อนถอนพิษไข้นะครับแก้ไข้หวัด แก้ตัวร้อนนะครับ ก็โดยใช้ต้นสดนะครับประมาณ35กรัม ต้นสดประมาณ35กรัมนะครับท่านผู้ชมครับมาต้มกับน้ำตาลทรายแดง รับประทานนะครับจะได้แก้หวัดได้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังแก้ต่อมทอนซิลอักเสบนะครับแก้ไอร้อนในปอด แก้หลอดลมอักเสบนะครับขับเสมหะ แก้ต่อมเต้านมอักเสบเฉียบพลันนะครับแก้ฝีในท้องท้องมารนะครับ ขับปัสสาวะ แก้ตกขาวของสตรีนะครับแก้โรคไขข้ออักเสบผดผื่นคัน นะครับแก้พิษ ต่างๆพิษงูแก้บวมนี่นะครับ สุดยอดไหมครับท่านผู้ชมครับมะแว้งนกนะครับวัชพืชที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติในพื้นดินโลกร้างว่างเปล่าทั่วๆไปนะครับ เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่ลุงจงได้นำเสนอท่านผู้ชมนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้ก็อย่าลืมนะครับถ้าถูกใจหรือว่ามีประโยชน์ก็ ช่วยเป็นกำลังใจให้ลุงจงหน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงจงด้วยกันแล้วกันนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ